ความสำคัญของการมีเวลาให้ตัวเอง การดูแลใจ และร่างกายเพื่อความสมดุลในชีวิต ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและภาระ ทั้งงานการเรียนและความรับผิดชอบต่อครอบครัวหลายคนอาจละเลยการให้เวลากับตัวเอง ซึ่งการมีเวลาให้ตัวเองเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลดีต่อสุขภาพกายและจิตใจของเราอย่างมาก บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจความสำคัญของการให้เวลากับตัวเอง และผลกระทบที่ดีต่อชีวิตโดยรวม 1. การให้เวลาเพื่อฟื้นฟูพลังงาน เมื่อเราต้องทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องร่างกาย และจิตใจย่อมอ่อนล้าการให้เวลาเพื่อพักผ่อน เช่นการนอนหลับอย่างเพียงพอการผ่อนคลาย หรือทำกิจกรรมที่ชอบจะช่วยให้เรามีพลังงานกลับมาอีกครั้งเป็นการฟื้นฟูทั้งทางกายและทางใจ 2. การมีสติและเข้าใจตนเองมากขึ้น การมีเวลาให้ตัวเองทำให้เรามีโอกาสทบทวนความรู้สึกความคิดและเป้าหมายของชีวิต เป็นการฝึกสติ และรับรู้ตัวเองในแต่ละขณะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลมากขึ้น 3. ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เมื่อเราให้เวลาสงบตัวเองหยุดจากความวุ่นวายรอบตัวมันจะเปิดพื้นที่ให้จิตใจได้สร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆ และค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นหลายครั้งไอเดียดีๆเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำงานหนักแต่กลับผ่อนคลาย 4. ลดความเครียดและเพิ่มสุขภาพจิตที่ดี การใช้เวลาให้ตัวเองเพื่อผ่อนคลาย เช่น การออกกำลังกาย การนั่งสมาธิ การอ่านหนังสือที่ชอบ หรือแม้กระทั่งการออกไปเดินเล่นจะช่วยลดระดับความเครียด และทำให้เรามีความสุขมากขึ้นจิตใจที่สงบ และผ่อนคลาย ทำให้เรามีความสุขกับชีวิตประจำวันมากขึ้น 5. พัฒนาความสัมพันธ์กับผู้อื่น การให้เวลากับตัวเองไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากคนอื่น แต่กลับเป็นการทำให้เราเข้าใจ และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ที่มีคุณค่าเมื่อเรามีสุขภาพใจดีเราจะมีความสามารถในการดูแลคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้น การให้เวลากับตัวเองไม่ใช่เรื่องที่เห็นแก่ตัวแต่เป็นการดูแลสุขภาพใจและกายของเราเอง เพื่อที่จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลมีพลังและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายของชีวิต อย่าลืมให้เวลากับตัวเองลองหาเวลาในแต่ละวันเพื่อทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี จะเป็นการอ่านหนังสือฟังเพลง หรือแค่การอยู่กับความเงียบแล้วชีวิตของคุณจะมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนะครับ